เกี่ยวข้องด้วยตัณหากับเกี่ยวข้องด้วยทิฏฐิการพูดคุยการพูดจากับสหายภายในหรืออยู่กับสหายภายนอกด้วยตัณหาและทิฏฐิ ถามว่าน่ากลัวไหมในตอนปลาย ตอนต้นไม่น่ากลัวหรอกแต่ต่อไปในอนาคต จะพบแต่สิ่งที่น่ากลัวเขาเรียกว่าภัย จะมีภัยทั้งหลายตามมา ภัยที่เกิดจากการพูดคุยเกี่ยวข้องมีอะไรบ้างก็คือภัยคือความเกิดความน่ากลัวคือการเกิดความน่ากลัวคือความแก่เรียกว่าชาติภัยชราภัยพยาธิภัยมรณะภัย นะก็คือความน่ากลัวคือความเกิดความแก่ความเจ็บและความตาย ราชภัยโจรภัยเนี่ยนะ ก็ภัยมาจากพระราชาภัยจากโจรภัยจากไฟภัยจากน้ำภัยที่เกิดจากตัวเองก็ตำหนิตัวเองภัยที่เกิดจากผู้อื่นตำหนิภัยคืออาชญาถูกลงโทษด้วยกายด้วยวาจาเป็นต้น ภัยคือทุคติภัยที่เกิดจากคลื่นภัยที่เกิดจากจระเข้วังน้ำวนปลาร้าย ภัยที่เกิดจากการแสวงหาเครื่องบำรุงเลี้ยงชีวิตภัยที่มาจากความติเตียนเนี่ยนะติเตียนก็คือถูกนินทาทั้งหลายหรือภัยที่เกิดจากความครั่นคร้ามในประชุมชนเหตุที่น่ากลัวความหวาดเสียวความขนลุกขนพองความที่จิตหวาดสะดุ้งความที่จิตหวาดหวั่น กระว่าถ้ามีการพบปะเจอพูดคุยมีความเกี่ยวข้องภัยเหล่านี้ต้องมีแน่นอนนะจบด้วยภัยเหล่านี้เมื่อมีการพูดคุยโดยเฉพาะคุยเรื่องธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่การพูดคุยเพื่อรู้เห็นอริยสัจไม่ได้ช่วยทำให้พ้นทุกข์อะไรเลยถึงจะดูดีหรือสำคัญปานใดก็ตามในที่สุดก็จบลงที่ภัยภัยคือชาติชราความน่ากลัวไม่ว่าจะเป็นชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสสำหรับผู้ที่เกิดมาแล้วสิ่งที่ต้องเกี่ยวข้องเช่นภัยมาจากพระราชาภัยมาจากโจรภัยจากไฟภัยจากน้ำภัยจากการถูกติเตียนว่าร้ายภัยจากอาชญาภัยในอบายทุคติวินิบาตนรกสารพัดภัยทั้งหลายก็จะตามมา เพราะอะไรเพราะขันธ์ห้าเนี่ยเป็นที่รองรับภัยสารพัดชนิดถ้าไม่มีขันธ์ห้าภัยทั้งปวงจะมีได้ไหมก็เนื่องจากมีขันธ์ห้าจึงมีภัยต่างๆบุคคลเมื่อเห็นภัยเหล่านี้ที่จะมีต่อไปในอนาคตก็พึงเที่ยวไปด้วยอริยมรรคมีองค์8นะด้วยการบวชหรือด้วยการเห็นอริยสัจเป็นต้นฉะนั้น